คริสเตียโน่ โรนัลโดยอดหัวหอกทัพฝอยทองรับคำท้าตั้งเป้าถลุงให้ถึง หนึ่งพัน ประตู ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ ซี อาร์ เซเว่น จอมล่าตาข่ายวัย สามสิบแปด ปียังคงมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแม้สภาพร่างกายของเขาอาจจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ตามโดยเกมล่าสุดทางด้านคริสเตียโน่ โรนัลโดเพิ่งทำประตูให้กับทีมชาติโปรตุเกสได้อีกสองประตูในเกมที่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะสโลวาเกียไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ในรายการยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกและการทำสองประตูในเกมดังกล่าวทำให้แข้งชาวโปรตุเกสถลุงประตูในนามทีมชาติครบ สองร้อย ประตูพอดีจากการลงเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นัด อย่างไรก็ตามทางด้านจอร์จ นูโน่ ปินโตประธานทีมปอโต้ก็ได้ออกมาท้า ซี อาร์ เซเว่น ให้ล่าตาข่ายให้ถึง หนึ่งพัน ประตูก่อนแล้วจึงค่อยแขวนสตั๊ดทางด้านคริสเตียโน่ โรนัลโดก็ไม่เคยกลัวกับคำท้าทายอยู่แล้วเขาจึงออกมารับคำท้าของจอร์จ นูโน่ว่าจอร์จ นูโน่ท้าให้ผมล่าตาข่ายให้ถึง หนึ่งพัน ประตูสำหรับผมแล้ววัยขนาดนี้มันเป็นเรื่องที่ยากแน่นอนแต่ขาของผมทั้งสองข้างมันต้องตอบสนองความต้องการของผมด้วยถ้าหากขาของผมยังไหวผมจะมุ่งมั่นให้ถึงที่สุดตอนนี้ผมมองไปถึงการยิงให้ถึง เก้าร้อย ประตูก่อนและผมก็มั่นใจว่าผมจะยิงถึงแต่ หนึ่งพัน ประตูมันยากพอสมควรแต่ผมก็จะพยายามทำมันให้ได้ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ